ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาแซ่บกันแล้วนะครับยามบ่ายแบบนี้กับเรา3คนที่คุยแซ่บโชว์วันนี้พีเควันนี้ชมพู่ต้องหนิงรายงาน
ค่ะ
คร
ตัว
จ้
ับ
และคุณรู้ไหมวันนี้ผมตื่นเต้นมาก
า
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
นอกสคริปต์เลยนะ Apple Store สาขา 2 เปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์วันนี้
โอ้
โอ้ยแล้วยังไงแล้วเกี่ยวอะไรกับคุณอ่ะคุณเป็นเจ้าของเหรอ
เปล่าแค่อยากไปดู
โถ
แล้ว
ดีใจ
ก็คิดอยู่ว่าใครพิธีกรงานเปิดวะ
เอ
เอ
ซึ่งไม่ใช่เราแต่
้ย
โถเอ้ย
จะบอกเดี๋ยวเย็นนี้ไปดูเย็นนี้ไปดู
เดี๋ยวไปว่ากันนะคะแต่ว่าตอนนี้มาพูดถึงนางเอกสาวคนนี้ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมค่ะคุณแต้ว
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ณฐพรนะพี่พีเค
ค่ะ
หลังได้รับกำลังใจจากไฮโซไนนะคะเคียงข้างดูแลไม่ห่างเลยค่ะ
กิ๊กกิ้ว
อืม
ในวันที่สูญเสียคุณพ่อค่ะก็มีภาพน่าประทับใจออกมาให้เห็นหลายภาพเลยทีเดียวนะคะ
ใช่
ค่ะ
ล่าสุดคุณขาในวันเกิดของคุณแมทภีรนีย์เพื่อนในแก๊งเฟอร์บี้นะคะก็ทำการเซอร์ไพรส์ค่ะยกเค้กวันเกิดมาอวยพรท่ามกลางบรรยากาศสวยๆในค่ำคืนวันก่อนนะคะงานนี้นอกจากจะมีภาพน่ารักน่ารักของแก๊งเพื่อนๆแล้วเนี่ยก็ได้เห็นภาพร่วมเฟรมเดียวกันของคุณแต้วแล้วก็ไฮโซไนด้วย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะต้องบอกว่าภาพความน่ารักน่ารักหรือความรักเนี่ยก็เริ่มที่จะก่อตัวชัดเจนขึ้นทีละเล็กละน้อยนะคะตอนนี้เราก็จะเห็นภาพแบบว่านางเอกสาวแต้วกับไฮโซไนเนี่ยเขาเรียกว่าควงคู่เกี่ยวก้อยกันไปไหนมาไหนอยู่บ่อยแต่มันไม่มีภาพคู่ที่ออกมายืนยันแต่ว่าก็จะมีพวกชาวแบบโซเชียลไปจับผิดลักษณะว่า
เซล ว่าอยู่สถานที่เดียวกัน
อยู่ในสถานที่เดียวกันบ่อยครั้งนะ
แต่ล่าสุดเหมือนเพื่อนๆจะรู้ให้แล้วก็จัดให้แล้วนะครับทั้งแต้วแล้วก็นายนะอยู่ในเฟรมเดียวกันจากภาพบรรยากาศงานฉลองวันเกิดของแมทภีรนีย์คือเพื่อนๆแก๊งเฟอร์บี้ครบทีมเลยทีเดียวแล้วรวมถึงคนพิเศษของแต่ละคนอีกด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่ามากันครบมากันเป็นคู่และหนึ่งในคู่นั้นก็คือแต้วกับไฮโซไน
เขา
ใช
นั่นเอง
เขินไหม่
ฮะ
เขาเขินไหม
ไม่เขินหรอก
ก็มีเขินบ้างเขาบอกว่า
ไม่เอางี้ว่ะเอางี้ชมพู่เราไม่ต้องไปอ่านตามข่าวคนวงในเนี่ยอยู่แถวๆนี้คุณรู้จั
จ๋า รู้ใช่ไหม
กในไหม
ทั้งคู่
คุณรู้จักทั้งคู่ใช่ไหมสรุปว่าเขา
มาก
จีบกันจริงป่ะ
จริง
เขาเป็นแฟนกันยัง
ใช่ เขายังคุยกันอยู่
เขาคุย
เอาแล้วตะกี้ที่พูดว่าใช่คือ
เอาไว้ในความรู้สึกพี่คิดว่าเขาน่าจะใช่
แต่นี่ไงตามข่าว
อ๋อ
แต่ว่า
สรุปเขาบอกว่ายังกักกักอยู่ยังไม่อยากเปิดเป็นทางการ
เออ ไม่หรอกเอาจริงๆเราเป็นผู้หญิงเราก็เข้าใจน้องอ่ะเนอะคืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องรีบหรอก
ใช่ใช่
ดูกันไปนานๆเป็นเพื่อนๆกันไปนานๆแล้วแน่ใจเมื่อไหร่เราก็ค่อยเปิดตัว
ใช่
แต่ในฐานะผู้ชาย
อืม อ่ะ
จ้ะ
จะบอกคุณนายเนี่ยหรือว่าที่คนเรียกว่าไฮโซไนเนี่ย
อืม ค่ะ
คนนี้คุณภาพดีจริงๆ
อืม
ผมไม่ได้พูด
ในนี่คือน้องของคุณพก
ใช่ไม่ได้พูดถึงเงินนะเงินใครหาก็ได้ไม่ได้พูดถึงเงินพูดถึง
อ่ะ นิสั
นิสัยการดูแลคนเพราะผมเคยรู้จักเคยไปกินข้าวมาบ่อยมาก
ย จริง
คนนี้นิสัยดีมาก
ครอบครัวนี้นิสัยดีหมดเลยนะ
อ่ะ
เออจริง
นิสัยดีหมดดูแลคนดีหมดเลยนะ
จริง
ติดตามกันต่อไประยะยาวก็ลุ้นให้มีข่าวดีก็แล้วกันนะจ๊ะขอบคุณข่าวจากสนุก
ค่ะ ใช่แล้ว
.com ด้วยค่ะ
ค่ะ
มาแขก
ดูคุยแซบโชว์จบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe แล้วสั่นกระดิ่ง ring my bell.